สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ครับ สวัสดีทุกๆคนทุกท่านแน่ สวัสดีกันอีกแล้วนะครับ กับทางช่องนี้ก็คือช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับ คลิปนี้ จะเป็นการสรุปนะครับผม สามตัวนะครับ ตรงๆ หนึ่งร้อยสิบหน่วยครับ ตรงๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยสิบหน่วย เออ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟัง นะครับ ก็คำเตือนนะครับ ทางช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดไม่มีกลุ่มไลน์ ไม่มีไลน์แอด ไม่มีการแนบลิงก์ ไม่มีการวางลิงก์ใดๆทั้งสิ้นนะ ไม่มีการโฆษณาเว็บ ไม่มีการโฆษณาเกมอะไรใดๆทั้งสิ้น ให้รับชมรับฟัง เพื่ออาจจะใช้เป็นแนวทางการประกอบการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ตัวเลขที่คำนวณได้ที่ได้วิเคราะห์ไปทั้งหมดนะครับ ไม่การันตีไม่ฟันธงอะไรใดๆทั้งสิ้น เนาะไอ้ นะ ดูกันเลย ดูกันเลย สรุปครับ เป็นปักหลักเลย ให้ทุกคนนะครับ ดู แต่ละหลักได้เลยนะครับ ชอบหลักไหน อันนี้ก็จะเป็น รอสอนอ ไม่ไหวไหมครับ อ้าว หลักร้อยเปิดมาเจอเลย จ้าเอ๋ นะครับ นี่คือหลักร้อยครับ เด่นสองกับแปดครับ ผมก็จะเขียนสองกับแปดนี่แหละ สามห้า ศูนย์หนึ่งสี่ อืม สามห้าศูนย์หนึ่งสี่ หลักสิบ สี่ห้าหกเจ็ด สี่ห้าหกเจ็ด สี่ตัว ตัวรองแปดกับศูนย์ <coughs> อ่า หลักหน่วย แปดตัวเดียวทุกคน ถูกงวดไหมเนี่ย ถูกเนาะ แปดตัวเดียว หกศูนย์ห้า แปดตัวเดียวตัวรองก็หกเจ็ด สี่เก้าหนึ่ง หกเจ็ดสี่เก้านะ แปดตัวเดียว หกเจ็ดสี่เก้า ผมคิดว่าตัวเด่นนะครับ ตัวเดียวเนี่ยผมคิดว่าเลขแปด สามไม่มี สอง ห้า ศูนย์ ฟึบฟึบ หนึ่ง ฟึบฟึบ สี่ ฟึบฟึบฟึบ ตัวรองคือเลขสี่ อืม อันนี้จะไม่ตัดดับนะครับ เพราะว่ามันมีแค่น้อยตัว สี่แปด ห้าแปด หกแปด บูนะครับ เจ็ดแปด นะ ตัวรอง <coughs> ตัวรองก็คือเด่นใส่รอง ทีนี้ตัวรองผมจะเอาเลขดับมาเทียบครับทีนี้ครับ ตัวรองผมจะเอาเลขดับมาเทียบ เลขดับตัดจากตัวรองนี่ สองกับสามก่อนเลย อ้าวไม่มีเลยครับ เห็นไหมสองกับสามไม่มีเลย หลักหน่วยครับเก้า สอง หก หนึ่ง ปึ๊บอ่ะสมมุติอ่ะไม่มีนะไม่ต้องสมมุติหรอก สูตรมันบอกไม่มี อ่ะหลักสิบ แปด สาม เจ็ด สอง แปด เจ็ด แค่นี้ ดูวิธีการ <coughs> อันนี้เนาะตัดออก แปด สาม เจ็ด สอง จะเป็นสี่ สี่ เจ็ด สี่ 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 เก้า สี่ เจ็ด สี่ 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 เก้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ ห้า เก้า เอา หก หก เจ็ดครับ หก สี่ หก เก้า หก เจ็ด หก สี่ หก เก้า อันนี้มานี่ทีนี้ครับเลขศูนย์ตัวเดียวครับ ศูนย์ แปด จบเลยคู่เดียว ทะแยงมาแบบนี้ เห็นไหม ไม่ใช่เออไอตัวนี้เหลือแค่ตัวนี้ตัวรอง อ่ะทีนี้ตัวกันตัวกัน ตัวรองมาใส่กันจะเป็นตัวนี้ ศูนย์อย่างเดียวศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้าหมดแล้ว กันแค่สามชุด ข้อแปดติดดับ นี่ เรียบร้อยครับยาวไหม ทีนี้มาดูกันทีนะครับ ฟึบสูตรแรกที่เราจะต้องมาดู แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง มีหมดเลยแต่ ถ้าสมมุติสมไม่ใช่สมมุติสมมุตินะครับ สี่ แปด ห้า แปด หก แปด เหลือแค่สามคู่นี้ ที่เด่นๆอยู่ที่ตั้งตางาอยู่นะครับเหลือแค่สามคู่นี้ อ่า สี่แปด ห้าแปดและหกแปด เหลือสามคู่ครับนี่คือตัวเด่น นี่เลยพอเลขเจ็ดติดดับใช่ไหมผมก็เลยเอาออกไป <coughs> ยังไม่อยู่ในนี้นะที่จะออกได้ ก็มีเลขแปด แต่ไม่มีเก้ากับศูนย์ผมยังเล็งเก้ากับศูนย์อยู่ มาดูบรรทัดรอง อ่ะเจ็ดไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ ไม่น่ามา เพราะไม่มีในนี้นะครับผมจะเทียบจากนี้นะครับ หกเจ็ดได้อยู่หกสี่ หกเก้า ผมเล็งตัวนี้ครับ มีศูนย์แปด ไหนล่ะ สี่เก้า ห้าเก้า หกเก้า ตัวรอง หมดเลยครับ ตัวรองสามคู่เนี่ยน่าสนใจมากครับ ให้พิกัดที่แถวนี้เลย พวกนี้คือรองทั้งหมดนะครับ นี่ครับ คือตัวรองทั้งหมดเลย ทีนี้มาดูสามตัวครับ อันนี้ศูนย์แปดนะครับ อันน่าจะชัดอยู่เนาะ บางคนก็จะบอกไม่ชัดอีกแหละ หลักร้อย ประกบให้หมด ประกบใส่พวกนี้ ดับหลักร้อย เดี๋ยวดูก่อน สามศูนย์เจ็ด สามศูนย์ สองแปด เอามาก่อนเลย สองศูนย์แปด สองศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เก้า ห้า นะ ห้าหนึ่งสี่ ดูหลักร้อยกันทุกคน หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ สองสาม สองสี่ เลขสี่ตัว ผมขอยกเลขสี่แล้วกัน อันอื่นไม่ประกบ ผมก็ประกบเลขสี่ สี่ศูนย์แปด สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์เก้า หลักร้อยผมเล็งตัวนี้นะครับ สอง สี่ ผมเรียงอยู่สองตัวเนี้ย อืม นี่คือประกบตรง นะครับ ทุกคนก็นำหลักร้อยมาคัดจากตัวนี้ ถ้ามาสองตัวมีโอกาสมาสามอยู่แล้ว นี่ ไม่เยอะนะครับงวดนี้ เพราะผมเขียนไม่เยอะเอง ที่จริงตัวเลขมันเยอะแต่ผมเขียนไม่เยอะผมคัด นะครับผมคัด แล้วทีนี้ ถ้าไม่คิดอะไรมาก ถามว่าผม อยากให้สังเกตชุดไหนชุดนี้ครับ แปดศูนย์กับสี่ศูนย์มีแค่สองชุดนี้ครับ ที่ผมชอบแปดศูนย์กับสี่ศูนย์ สองศูนย์แปด สี่ศูนย์แปด แปดศูนย์แปดนั่นก็ สี่ศูนย์แปดแล้วก็สี่ศูนย์สี่มันก็จะมีหกคู่ใช่ไหมล่ะเอาสองกับสี่มาพอเล็งสองกับสี่ สองเอาแบบจัดๆเลยเนี่ย นี่เนาะ ที่ผมแบบจัดๆก็คือ นะสองศูนย์แปด แล้วก็สี่ศูนย์แปด เนี่ยที่ผมชอบมีสองสองชุดเนี่ย ดู เอ แปด ก่อน น่าจะมาหลักสิบ สามสี่ห้าหกแปดศูนย์ ศูนย์ไง สี่ห้าหกแปดโอ้โหนี่ครับหลักสิบ แล้วคู่ดับ เนี่ยคู่ดับเป็นเลขที่หนึ่งสองเจ็ดเก้า นี่คือคู่ดับ ไม่มีอยู่แล้ว อืม ขอให้มาสามตัวอีกเถอะ จะเป็นเลขสี่ว่ะทุกคน หลักร้อย สงสัยจะเป็นแถวนี้ เพราะเทียบจาก เอ แปด นะเห็นไหม เห็นไหมมาหลักร้อยเห็นไหมครับ สามสี่ห้าหกแปดศูนย์ หลักร้อยหรืออาจจะเป็นแปด ไม่มีเลขสองแต่อะไรก็เป็นไปได้นะครับอืม เดี๋ยว โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็เสร็จที่เรียบร้อย วันนี้นะครับตัดให้เหลือน้อยที่สุดแล้วนะ แปดสี่ดีไม่ดีออกแปดสี่ศูนย์ ศูนย์สี่แปด มาตัวนี้แล้วว้าวเลยนะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับไม่การันตีไม่ฟันธงเนาะนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดติดตาม subscribe ทางช่องศรัทธามาปฏิหารเกิดนะครับขอบพระคุณนะครับโชคดีมีชัยสวัสดีครับ นี่